สวัสดีครับผม ต่อไปจะมารีวิวกล่องเก็บอเนกประสงค์อีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นไซส์ 50L เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย แกะ 50L ปึ๊บ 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 โอเค อันนี้ หนึ่งอันก่อน ไปอีกหนึ่งอัน เขาจะให้มาแบบนี้ 2 ส่วน ผมต้องประกอบส่วนล่างก่อนเลยเอามอนเทพมาดูใกล้ๆเลย มาซูมใกล้ๆเลย อันนี้ค่อนข้างจะ นี่ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ มีคลิกของมันอยู่ ตรงเนี้ย นี่ ปึ๊บ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนเดิม ก็ปั๊บ easy พอได้นี้มาเสร็จปั๊บ เราเอาอันนี้ เราวางไว้ก่อน แล้วเราก็ต้องเปิดอันนี้ทิ้งไว้ก่อน ปึ๊บ เพื่อเราจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ โอเค ประกอบเลย เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่ ดูครับทุกคน มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ ดันเข้าไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ ปั๊บ นี่มันจะล็อกเข้าของมัน โอเค เนี่ย ถือว่าเรียบร้อย 100% แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็ล็อก แล้วเราก็เอาท็อปมาวาง เรียบร้อย อันนี้จะเปิดได้ ด้านนี้ กับด้านนี้ แล้วก็ด้านบน มันต่อได้หลายชั้นเลยนะ พวกนี้มันต่อได้เรื่อยๆ อมรเทพหยิบกล่องตรงนู้นมาให้หน่อยดิ บันได ไอ้ที่พี่ใช้แล้วอะบอลสุด โอเค ถ้าเผื่อจะต่ออีกชั้นหนึ่งก็ปกติ ล็อกไว้ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็วางเลย ปึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่หนึบ อันนี้ผมใช้เองนะ อันนี้ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ สวัสดีครับผม